อี พี หนึ่ง ตัวเองวันนี้เขาหิวอ่ะพาเขาไปกินหน่อย ไม่ได้ ทำไมอ่ะตัวเองเขาเขาอุตส่าห์ซื้อบ้านเนี่ย อ่าก็ได้ก็ได้เออไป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  เอาเขาหวีผมก่อน ตัวเองไป ไป แป๊บนึงตัวเอง อุ๊ยเขาไม่มีโทรศัพท์มาไปซื้อโทรศัพท์ นะ โอ้โหซื้อโทรศัพท์อีโอโห เฮ้ย ขอซื้อพรุ่งนี้แล้วกัน ขอซื้อตอนที่ อี พี สองแล้วกันนะ เออก็ได้ก็ได้ก็ได้อืมขาย ไม่เอากระเป๋าก็ได้ เอา เอา เอาไปเลย ตกลงจะไม่ให้เอาไปเนี่ย จะตกลงจะไม่ให้เอาไปหรือว่าจะให้เอาไปเนี่ย ตัวเองเร็วเขาหิวมาก พาตัวนี้ไปด้วย ปิดไฟ ไม่มีที่ปิดไฟเลย ตัวเองไปแล้วว่าไปกันเลย ไป ลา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  ลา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 
ดูนี่สิ เนื้อวัวของ
เอ๊ะมีแต่คนน่ากินมากเลย เออใช่ใช่ใช่ อุ้ยมัน แต่ของน่ากินนะ แง่ จะเอาอะไรเหรอเจ้าเหลินโอ้โห อือหือ แต่ของน่ากิน อะไร ฮะ อะไรนะ ฮะ
มีการเปลี่ยนคำครั้งใหญ่
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ใน
ฉันได้รับอนุญาตให้ลดความเร็วลง สิบเปอร์เซ็นต์
ก็
แบบเก็บไป ข้างนอกชดเชยความเร็วไม่ได้
ถ้าเล่น
ได้แต่ที่แค่สิบสอง
จะตั้งเหรอ
โอเค เรามีดับไฟทีละชั้น เริ่มจากชั้นหนึ่ง เอายี่สิบบวก ห้าแถวเริ่มจากห้าครับ ให้คนอื่นต่อกัน แต่ตอนนี้
หนึ่ง ทุกคนคะมีคนมาเยี่ยมบ้านนะคะขออภัยด้วยนะคะ
الله أكبر الله أكبر.
อาบีเข้าบังแล้วไปละหมาด อาบีเข้าบังแล้วละหมาด เมื่อไรจะได้ไป เข้าบังเร็ว ลาบีไปบอกมีแน่ มีค่ะอาบีไม่ตื่นที่ค่ะ มีมีคิวเลย ค่ะ ป้า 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 เออป้า เดี๋ยวมันติด เอ้ยซื้อของอะไรดีนะ
สองจะมีน้ำใช้วันละ
ถ่ายใหม่แล้ว
ส่วนใช้ขบวนก็สามารถกักตุนไว้
จ้าไม่ได้ จริง เฮ้ย ซื้อกาแฟหนึ่ง แก้วหนึ่งด้วยกันนะ
วัวยังเป็นปุ๋ยไหนจะการเพาะปลูกบัวได้
จ้าจ้าจ้า ได้เลย
ว่ามันมา
แก้วสีอะไร สีอะไรก็ได้เจ๊
เดา ระหว่างนี้เราคงต้องเริ่มหาเด็กฝึกใหม่
สีนี่เหรออ่า
และหวังว่าปีศาจ
เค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  มา เจ๊ น่ากิน ของอร่อยไม่ใส่ โอ้ยเจ๊ เจ๊เอาออก เจ๊ออกมาแล้ว เจ๊ออกมาแล้วเว้เฮ เว้เฮ หน้าเจ๊ เอ้ยจ่ายเงินโจรไม่จ่ายหรอก ชื่อร้านอะไร ไม่มีร้าน ตัวเองเข้ามาแล้วไป อุ้ยแขกคือมากระจาย
ทำไมอ่ะมากับเบียร์
ฮ่าฮ่าฮ่า อืม เออ เมื่อไหร่เจ๊จะได้เข้าไปอ่ะ
คนที่ได้รับเลือกมีดังนี้
อืมอุ้ยรู้มาโกน เออ มาเกินก็มาเกิน ขอลูกอมหนึ่ง เอ๊ะ อะไรดีนะของอร่อยทั้งอุ๊ยเอาโดนัทช็อกโกแลตดีกว่า อันนี้กี่บาท สิบ สิบบาท ชี ไม่ต้องจ่ายเหรอ จ่ายไม่ต้องจ่ายโอ๊ย โดนคืนละ เจ๊ขอเปลี่ยนได้ไหมเพราะว่ามันหล่นแล้ว โอเคทิ้ง เอาของเจ๊ไป เย้ อ๋อสวัสดีครับเจ๊ อันนี้แหละที่ของเราสั่ง เอ้าทำไมไม่ตั้งเก้าอี้สองอันนะ เอ้า นั่งคนเดียว ใกล้ๆร้าน ขอเหมาทั้งหมดเลยได้ไหมเหมา โอ้เหมา โอ้ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ใช้อยาก อยากกิน ของตั้งเยอะแยะ กินกิน ของอร่อยทำไมไม่ให้กิน ก็ดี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  อุ๊ย ขอโทษ ทิ้ง ทิ้ง โอเค ทิ้งไปเลยมีน้ำด้วย เออ ขอเหมาแล้วกัน เออ ก็ได้ เหมาก็เหมา
ฉันได้ทำคดีฆาตกรรมราบรื่น เพราะงั้นหมายหัว
เหมาทั้งหมดเล
ว่า
ย
เรื่องดำเนินคดี สามชั่วโมงเองนะ
เหมาเหมา
ฉันเชื่อใจเธอไม่ได้
เหมา เหมา เอาไปให้หมดเลย เหมา
อยากจับคนร้ายตัวจริง
เหมาทั้งหมดร้านเลย โอ้ย เอาเต็มละ โถ นี่ เอา เอาตกลงยังไงนี่ เอายังไงเดี๋ยว เอายังไงเดี๋ยวทุกคน เอา
แต่เรื่องใส่
อ้าว อ๋อ รู้แล้ว เอานี้ก็ได้พี่ นี่ ของน่ากินต้องเหมา เฮ้ย มีไฟด้วย อยากเหมาร้าน เอาเรายายจะขายอะไรอะ ยายจะขายอะไรก็เถอะ แปลกๆเนาะ ทำไมไม่ใส่แค่นี้ มีคนเหมาไปแล้ว ยังเหลือที่บ้าน ตั้งไปเถอะ เอานี้ตอนนี้ โห ยังอร่อย ยังมีของว่างเลย โอ้โห นี่ ถือ เราไปกินอาหารกันเถอะ ไปกินอาหารร้านไหนดี กินอาหารร้านนี้เหรอ อุ้ย มีชูชิด้วย โอ้โห ชูชิ มีสองอันพอดี เย้ มีสองอันพอดีเลย เอาตะเกียบก่อน เจ๊ ขอกินได้ไหม โอ้ไม่ใช่เจ๊ ขอกินดีกว่า จะมาอยู่ข้างล่าง ตะบะตะบะ โอ้โห มีแค่อันนี้ อันหนึ่ง ตึ๊ก ตึ๊ก
อ๋อจริงเหรอ
อร่อย ไม่ต้องจ่ายดีกว่า ให้ฟรี ย้ายให้ฟรี ไปเราว่าไปกินร้านอื่นกันล่ะ ตัวเองเขายังหิว เขารู้แล้ว เอาตั้งของตรงไหนเดียว ตั้งของตรงนี้นะ
จำได้เธอเล่น
อืม
เขาหอมมาก
เนี่ย ทำไมอ่ะ โอเค อืม
ตอนนั้นเธอยังตัวนิดเดียวอยู่เลย
เย้
ตอนนั้น
เราขอกินที่นี่แป๊บนึงก่อนดีกว่า
คนละ คนละเครือข่าย
แป๊บนึง
ใช่
กินอันนี้ กินอันนี้
ต้องการคน
ไปกลับบ้าน พอละ เออ ไปกลับบ้านโอ้ยของผู้หญิง ไปกลับบ้าน